เลยนะครับ ภาษาเมืองอู้บักไข่จ้างนะครับ ไม่ได้เป็นคนเหนือเนาะ เป็นคนพะเยาเนาะ มาอยู่เชียงใหม่หกปี มีเริ่มมีคนฟังไม่รู้เรื่องนะครับ มีมีใครมาจากจังหวัดอื่นไหมครับที่ไม่ใช่เชียงใหม่ครับ หลายที่นะมีคนมีคนพะเยาไหมครับ โอ้ยหลายคนเลย อุ้ยดีใจมาก คนเชียงใหม่นะครับ อ่า ยกกันไปเกรงใจคนด้านข้างด้วยนะครับยกมือ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับเอาเป็นว่าแอมขอขอบคุณ ทางผู้จัดงานก่อนดีกว่าที่ทำให้แอมได้มาร้องเพลงให้กับทุกคนฟังในในคืนวันที่สามสิบเอ็ดคืนสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้นะครับก็ดีใจมากขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์พร้อมกัน มีจูเนียร์ไปแล้วมีแอมไปแล้วเดี๋ยวเจอรุ่นพี่เดอะสตาร์อีกหลายๆคนเลยอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับอยู่เคาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับ เอ่อปกติแล้วนะครับผมเวลาแอมเคาน์ดาวน์นะครับจะเคาน์ดาวน์ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ญาติพี่น้องต่างๆมีจัดงานเล็กๆในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะอ้างอิงจากทางโทรทัศน์ แอมก็ฝันว่า เออสักวันหนึ่งเนี่ย เราก็อยากมาร้องเพลงเคาน์ดาวน์สักที่หนึ่ง แล้ววันนี้แอมก็ดีใจมาก ที่แอมได้มาเคาน์ดาวน์ร่วมกับทุกๆคน ที่นี่ที่เชียงใหม่แล้วก็กับแฟนคลับกับแฟนเพลงกับทุกๆคนเลยก็ดีใจมากแอมไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงได้ บางทีแอมก็คิดว่ามันเป็น ปาฏิหาริย์ครับ